วันนี้ชำนาญการมาที่ร้านกะเพราตั้งอยู่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด ร้านนี้มีชื่อว่า
กะเพราควายคือใบยี่หร่า ยี่หร่าคือกะเพราควาย
อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะขอโทษทีค่ะอันนี้จะเป็นลายค่ะ
คือความเป็นยี่หร่ามันจะผัดให้ให้มันไม่เผ็ดอ่ะมันจะไม่ได้ความจัดจ้าน อยากให้รู้ถึงรสชาติของความเป็นยี่หร่าก่อน ยี่หร่ามันต้องเผ็ดร้อน
บ้านอยู่นี่ นี่แฟน
เพราะจริงๆอ่ะยี่หร่ามันจะมีความเผ็ดร้อนมากกว่ากะเพรา สรรพคุณจะดีกว่า สรรพคุณจะเยอะกว่าผัดกับเนื้อชิ้นนะแห้งๆแล้วก็ แก้มน้ำอะไรเหลืองๆนะโอ้ย
น้ำอะไรอ่ะครับแก้ห่วย
คล้ายๆแต่นั่นจะมีฟองหน่อยๆ
ทำไมถึงเปิดกะเพราควายเพราะอะไร
คือจริงๆเนี่ยผมเนี่ยทำร้านอาหารทำร้านกาแฟ ทำเรื่องของบาร์เทนเดอร์ด้วยตอนช่วงที่โควิดเนี่ย มันทำให้เราค้นพบตัวเองอย่างหนึ่งว่าเราชอบอะไรนอกเหนือจากความเป็นอาชีพตลกผมก็ไปศึกษาหาความรู้ในช่วงที่เวลาว่างก็ไปเรียนเรื่องของเกษตรหนึ่งอย่างแล้วแล้วก็ไปทำเรื่องของบาร์เทนเดอร์หนึ่งอย่างกาแฟหนึ่งอย่างแล้วก็ไปเรียนทำอาหารทีนี้พอเรียนทำอาหารเสร็จแล้วพอรู้เรื่องอาหารเราก็มองถึงเรื่องของตลาดของคนที่เขาขายอาหารทั่วไปร้านอาหารทั่วไปก็จะมี เอกลักษณ์เฉพาะตัวมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์กะเพรานู่นกะเพรานี่เขาผัดนั่นเขาผัดนี่เขาต้มนั่นเขาต้มนี่ก๋วยเตี๋ยวนู่นก๋วยเตี๋ยวนี่เราก็มีความรู้สึกว่า ยังไม่ค่อยมีร้านไหนที่จะดึงความเป็นอัตลักษณ์ในความเป็นสมุนไพรไทยเนี่ยเอาออกมาใช้กับอาหารรู้จัก standard ก็คือข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกกะเพราแต่นอกเหนือจาก สมุนไพรพวกนี้มันยังมีสมุนไพรบางตัวที่เอามาทำอาหารแล้วเป็นอาหารบ้านๆซึ่งมันมีมานานมากแล้วทำแล้วมันอร่อยก็คือเนี่ยใบยี่หร่า ทดลองทำเป็นเดือน ให้รสชาติเหมือนเดิมทุกวัน จนรสชาตินิ่ง ก็เลยตัดสินใจปรึกษากับแฟนว่า ขายกันดีไหม เปิดกันดีไหมอะไรเงี้ยเลยลุยเลยกะเพราควาย
มาชิมกะเพราควายร้านพี่จั๊กกะบุ๋มรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โหรสชาติดีมากเลยรสไทยๆของบ้านเราแท้ๆเลย อร่อยมากค่ะอย่าให้สูญหายไปนะอันเนี้ย
นี่กะเพราไก่ นี่กะเพราหมู
หมูสับค่ะไข่ดาว
นี่เขาบอกว่าเผ็ดน้อยนะ <laughs>
อืม
โอ้
ติ้งแกะขนาดนั้น
เผ็ด แต่อร่อย
ต้องจี้ต้องเอาข้าวคลุกไป จะทำให้ มันเบาหน่อย
อ๋อ
เอาความเป็นข้าวช่วย ยี่หร่าคือกะเพราควาย นะจ๊ะไม่ใช่เอาเนื้อควายมาผัดไม่ใช่ กะเพราควายคือใบยี่หร่ายี่หร่าคือกะเพราควาย นะ
ใครที่อยากลองความเผ็ดร้อนของใบยี่หร่า แวะมาที่ร้านกะเพราควายของจั๊กกะบุ๋มนะครับ